ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร ผมจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในพรรคร่วมฝ่ายค้าน เป็นผู้ อภิปราย กล่าวเปิดญัตติ ตามที่ สมาชิก พรรคร่วมฝ่ายค้านเรา ได้เข้าชื่อ จำนวนทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหกรายชื่อ เสนอต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร และท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับ กับฝ่ายค้านเรา ลงมารับญัตติด้วยตัวท่านเองเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา ท่านประธานที่เคารพครับต้องกราบขอบพระคุณ ผ่านท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้กรุณา จัดเวลาให้กับ พรรคร่วมฝ่ายค้านเราในการทำหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ในการที่จะตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเฉพาะการอภิปราย ทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรี ในการบริหารราชการแผ่นดินถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญสุด เป็นบท กำหนดที่หนักที่สุดนะครับในการตรวจสอบควบคุมการบริหารการแผ่นดิน เพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนของตัวผมเองผมจะขออนุญาตท่านประธาน แบ่งการอภิปรายเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งท่านประธานครับ จะเป็นการแถลงญัตติ ซึ่งผมจะขออนุญาตท่านประธานในการอ่าน เพื่อแถลงญัตติถึง ข้อกล่าวหาถึงพฤติการพฤติกรรม ถึงข้อเท็จจริงและเหตุผลที่ใน พวกเราได้เสนอญัตติ นั่นเป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองครับท่านประธานที่เคารพครับเป็นส่วนที่ผมจะต้องขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาอีกส่วนหนึ่ง เพื่อนำ ญัตติมาขยาย ให้ท่านประธาน และเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราตลอดจนพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบว่า ภายในสี่วันนี้นะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านของพวกเรา รวมทั้งฝ่ายค้านอิสระนะครับที่จะร่วมการอภิปราย จะได้ขยายความเจาะลึกลงไปในรายละเอียด ในสิ่งที่ผมได้อภิปรายขยายความเอาไว้ ท่านประธานที่เคารพครับ ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจ ในครั้งนี้เป็นญัตติ ที่ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน รวมนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล ในส่วนแรกผมจะขออนุญาตท่านประธานครับ อ่านญัตติเพื่อแถลงญัตติเพื่อบันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ ญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ข้าพเจ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้มีรายนามท้ายบัญญัตินี้ จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบหกรายชื่อ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด ขอเสนอญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สอง นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สาม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สี่ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ห้า พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หก นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เจ็ด นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แปด นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เก้า นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง สิบ นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และ สิบเอ็ด นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านประธานที่เคารพครับ บรรดารัฐมนตรีที่กล่าวนามไปทั้งหมด มีพฤติการพฤติกรรม และเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตลอดระยะเวลาร่วมแปดปีที่บริหารประเทศมาในฐานะนายกรัฐมนตรี ผิดพลาดล้มเหลว ไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆให้กับประเทศ ไม่สามารถสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชนได้เลย ในทางตรงกันข้าม กลับกลายเป็นต้นตอ ที่ทำให้ปัญหาที่มีอยู่ มีความซับซ้อน ขยายวงกว้างและรุนแรงยิ่งขึ้น ทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจ การเมือง อาชญากรรม ยาเสพติด การทุจริตคอร์รัปชัน ประชาชนในชาติแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายขยายวงกว้างมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะ ปัญหาการทุจริต ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับว่ามีสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยแพร่กระจาย ไปทุกอนูของสังคม เป็นยุคที่ ทุจริตเฟื่องฟู ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจรั้งท้ายของอาเซียน ทั้งนี้ เป็นผลมาจากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้ ไร้ความสามารถ ไร้ประสิทธิภาพ ไร้จิตสำนึก ขาดภาวะเป็นผู้นำที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาล เป็นผู้นำที่มี ความพิการทางความคิด ยึดติดแต่อำนาจ ไม่เคารพหลักนิติรัฐนิติธรรม ไร้คุณธรรมจริยธรรม ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องเสียหายอย่างร้ายแรงทุกด้าน ทั้งด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจและสังคม ไม่ประพฤติ ปล่อยปละละเลย ให้บุคคล แวดล้อมและพวกพ้องของตน แสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย โดยละเว้นเพิกเฉยต่อการทุจริตในภาครัฐเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้อง การใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินมิได้คำนึงถึงวินัยการเงินการคลัง มุ่งแต่ก่อหนี้เพื่อแสวงหาคะแนนนิยมทางการเมือง ไม่สนใจต่อภาระหนี้สาธารณะ และหนี้สินของประชาชน จนเรียกได้ว่า เป็นยุคแห่งการก่อหนี้มหาศาลเพื่อนำมาผลาญ โดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชน ไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา ไม่ใส่ใจ และไม่ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องในการบริหารราชการแผ่นดินตามข้อกล่าวหาและคำแนะนำของรัฐสภา จงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ขาดจิตสำนึกในความเป็นประชาธิปไตย ไร้การเคารพซึ่งสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน มุ่งใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ปิดปากประชาชน และปิดกั้นเสรีภาพของสื่อมวลชน ละเมิดสิทธิมนุษยชน ใช้งบประมาณเพื่อการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ไม่มีความจำเป็นต่อภารกิจของประเทศในภาวะที่ประเทศมีปัญหาด้านเศรษฐกิจที่รุนแรง ไม่กำกับดูแลการใช้งบประมาณแผ่นดินให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล ไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ผลจากการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับวัน จะทำให้ประเทศถอยหลัง เศรษฐกิจของประเทศดิ่งเหว ประชาชนที่ยากจนอยู่แล้วยิ่งยากจนลงเรื่อยๆความเหลื่อมล้ำ ระหว่างคนจนกับคนรวยขยายวงกว้างมากขึ้น ผู้คนตกงาน บัณฑิตจบใหม่ไม่มีงานทำเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ธุรกิจย้ายฐานการผลิตไปประเทศอื่น นักลงทุนหน้าใหม่ ก็เข้ามาลงทุนน้อยลงขณะที่ ปัญหาทางสังคมทั้งยาเสพติด อาชญากรรม โดยเฉพาะ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เพิ่มมากขึ้น สร้างความเสียหายและความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน โดยที่ภาครัฐไม่สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านประธานที่เคารพครับ ภายใต้สถานการณ์ความเดือดร้อนและความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนดังกล่าว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กลับปล่อยปละละเลยปล่อยให้พวกพ้องและบุคคลแวดล้อมของตน กระทำการทุจริต และประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวาง ไม่ใส่ใจที่จะป้องกันและปราบปราม มีการใช้เงินในการต่อรองผลประโยชน์ เพื่อความอยู่รอดทางการเมือง ผมเน้นนะครับ มีการใช้เงิน และการต่อรองผลประโยชน์เพื่อความอยู่รอดทางการเมืองของตนเอง อันเป็นการกระทำที่เป็นการทำลายระบบรัฐสภา และหลักการของประชาธิปไตย จนทำให้ ระบบรัฐสภาตกต่ำสั่นคลอน และกลไกในระบบรัฐสภาเสียหาย ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐมนตรีท่านต่อไป นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีพฤติการฉ้อฉล ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ รู้เห็นเป็นใจ ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตในองค์กรหรือหน่วยงานในกำกับดูแล สร้างความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์สำหรับตนเองและพวกพ้อง ไม่ระงับยับยั้ง ละเลยไม่ติดตามการแก้ไขปัญหาทุจริต เพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรัฐ ล้มเหลว และไร้ความรู้ความสามารถ ในการบริหารราชการของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงในการกำกับดูแล ปล่อยให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้น จนกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนและการดำเนินกิจ การดำเนินงานทางด้านธุรกิจของภาคเอกชน ส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกหย่อมย่า จงใจ ปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ท่านต่อไปครับท่านประธานที่เคารพ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจะเป็นผู้ที่ถูกอภิปรายคนแรกในวันนี้ เป็นบุคคลที่ไม่มีความซื่อสุดซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้จิตสำนึกของการเป็นนักการเมืองที่ดี มีพฤติกรรมทำลายระบบการเมือง ด้วยการรู้เห็นเป็นใจ สนับสนุนการใช้เงินและผลประโยชน์ เพื่อมุ่งดึง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองอื่น เข้าสังกัดกลุ่มการเมืองของตน โดยไม่คำนึงถึงหลักการของประชาธิปไตยและคุณธรรมทางการเมือง อันถือเป็นธุรกิจการเมือง ที่ทำลายอุดมการณ์ประชาธิปไตย เปลี่ยนจากระบบคุณธรรมนำการเมืองเป็นการใช้เงินและผลประโยชน์นำการเมือง นายอนุทินชาญวีรกูล ยังล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ไร้ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการของกระทรวงสาธารณสุข มีการใช้งบประมาณแผ่นดินเกินความจำเป็นและไม่เกิดประโยชน์ เกิดความเสียหายแก่งบประมาณของประเทศชาติ มุ่งเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องบริวาร แสวงหาประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ของตน จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐมนตรีท่านต่อไป พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี จงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มุ่งสร้างความมั่งคั่งในตำแหน่งหน้าที่ รู้เห็นเป็นใจ ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตและแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ไม่คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศ ไร้จิตสำนึก และไร้ความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันและปราบปรามทุจริต แต่กลับทำตนเป็นแบบอย่างของการหลีกเลี่ยงการปฏิบัติตามกฎหมายที่มีวัตถุประสงค์ในการป้องกันและปราบปรามทุจริต เมื่อพบเห็นการทุจริตกลับปกป้องและไม่ดำเนินการแก้ไข พลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านประธานที่เคารพครับ บุคคลท่านนี้ เป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดซึ่งธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดิน บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ใช้หน้าที่ และอำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตของหน่วยงานในกำกับดูแลอย่างกว้างขวาง เมื่อรู้ว่ามีการทุจริตกลับไม่ระงับยับยั้งแต่กลับรู้เห็นยินยอม ให้มีการกระทำดังกล่าวจนทำให้การทุจริตเป็นเรื่องปกติของการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ทำให้ระบบราชการและประเทศประเทศชาติได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง รัฐมนตรีท่านต่อไปครับท่านประธานที่เคารพ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ บริหารราชการแผ่นดินไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติ มีพฤติกรรมใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง ดำเนินนโยบายโดยไม่คำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณของแผ่นดิน มีการใช้งบประมาณจำนวนมากไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ และประโยชน์สาธารณะ ทำให้ประเทศเสียโอกาส และงบประมาณจำนวนมหาศาลใช้สถานะหรือตำแหน่งในการกระทำการโดยทางตรงและทางอ้อม อันเป็นการก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐในกระทรวงคมนาคม เพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องและพรรคการเมืองที่ตนสังกัด และพรรคการเมืองที่ตนสังกัดครับท่านประธาน ละเว้น ไม่ดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดจนเกิดความเสียหายต่อแผ่นดิน ไม่ดูแลให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม มีผลประโยชน์ทับซ้อน และกระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์ จงใจปฏิบัติหน้าที่ และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย เพื่อให้ตนเองมีส่วนได้รับประโยชน์จากโครงการต่างๆของรัฐ ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐมนตรีท่านต่อไป นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวบกพร่องอย่างร้ายแรงปล่อยปละละเลยให้เกิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่ทำลายระบบเศรษฐกิจ และสร้างความเสียหายต่อประชาชนอย่างกว้างขวางแพร่หลายและเพิ่มจำนวนมากขึ้นโดยไม่สนใจ และขาดความรู้ความสามารถที่จะป้องกันและปราบปราม สนใจเอาผิดแต่เฉพาะกับบุคคล นักเรียน นิสิตนักศึกษาที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง บริวารและพวกพ้อง นอกจากนี้ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ยังมีพฤติกรรมพฤติการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศีลธรรมอันดี ผมเน้นนะครับ มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศีลธรรมอันดี ท่านประธานครับ ขออนุญาตให้ชัดๆครับ มีความประพฤติเสื่อมเสีย ทางศีลธรรมอันดี ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ท่านต่อไปครับท่านประธานที่เคารพ นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ไม่มีความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ล้มเหลว ไร้ความรู้ความสามารถในดูแลในการดูแลงานด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปล่อยปละละเลยให้พี่น้องประชาชนขาดไร้ซึ่งที่อยู่อาศัย และค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ ขณะที่การใช้งบประมาณแผ่นดินกับมุ่งเพื่อแสวงหาผลประโยชน์สำหรับตนเองและพวกพ้อง ทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนตกต่ำ ขาดโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ท่านประธานครับ นายสันติพร้อมพรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นบุคคลที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีพฤติกรรมทุจริตต่อหน้าที่ ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตและแสวงหาประโยชน์ผลประโยชน์ในหน่วยงานที่กำกับดูแล เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชน ไม่ดูแลรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐมนตรีคนต่อไป นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ไร้ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ปล่อยปละละเลยรู้เห็นสนับสนุนในการทุจริตและแสวงหาผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์ภายในหน่วยงานที่กำกับดูแล ไม่ดำเนินการตรวจสอบระงับยับยั้ง และป้องกันการทุจริตจนทำให้เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐมนตรีท่านสุดท้าย ที่สร้างความฮือฮาได้ อย่างมากในการเสนอยติ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นบุคคลที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีพฤติการส่อไปทางทุจริตและประพฤติมิชอบต่อหน้าที่ กระทำการอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง จงใจ ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ปล่อยปละละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ปล่อยปละละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการนำเข้าแรงงานต่างด้าว ผมเน้นเลยครับท่านประธานครับ เอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนรายใหญ่ในการใช้ประโยชน์จากแรงงานโดยผิดกฎหมาย ฝ่าฝืนหรือ ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ท่านประธานที่เคารพครับ ผลการบริหารราชการแผ่นดินและพฤติกรรมต่างๆของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีทั้งหมดรวม สิบเอ็ด คน ที่ผมกล่าวมาข้างต้น ได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ได้ก่อให้ความก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ประชาชนสูญเสียโอกาส ที่จะได้คุณภาพชีวิตและหลักประกันในการดำรงชีวิตที่ดี เศรษฐกิจ สังคมการเมือง ของประเทศชาติ ประสบความตกต่ำ ทุกด้าน พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า เกิดภาวะ โรยกระจุก จนกระจาย และค่าครองชีพสูง คุณภาพชีวิตต่ำ ท่านประธานที่เคารพครับ หากปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และรัฐมนตรีดังกล่าวยังคงบริหารราชการแผ่นดินต่อไป ย่อมนำมาซึ่งความเสียหายแก่ประเทศชาติและประชาชน จนยากที่จะเยียวยาแก้ไขได้ ท่านประธานเคารพครับนี่คือถ้อยแถลงของญัตติ ที่ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน ในการอภิปรายในส่วนที่หนึ่ง